เมื่อไหร่จะรักเชลยใจตอนที่สามสิบแปด ในขณะที่มินมากำลังทานอาหารเช้าอยู่อย่างสบายใจ เขาก็ถึงกับสำลักเมื่อคนของทาอินเอ่ยขึ้นว่าเมื่อคืนมีคนบุกเข้ามาในบ้านของทาอินและได้พาตัวของเต๋อออกไป มันทำให้เขาถึงกับสำลักหน้าดำหน้าแดง แล้วคนพวกนั้นมันก็ไม่พ้นทองและพรรคพวกแน่ๆ มันทำให้มินมารู้สึกเป็นห่วงทาอิน และก็ทองอีกเช่นกัน เขาได้แต่แอบถามว่า ทาอินเป็นอะไรหรือเปล่าคำตอบที่ได้มาก็คือว่าไม่เป็นอะไร แต่เขาจับคนที่บุกเข้ามาในเกาะแห่งนี้ได้ถึงสองคน มันทำให้มินมาถึงกับหน้าเสีย และถามลักษณะของชายสองคนที่ถูกจับไว้ และลักษณะท่าทางนั้นหนึ่งในนั้นมันตรงกับ ลักษณะของทอง มันทำให้เขารู้สึกกังวล ไม่อยากให้สองคนปะทะกันหรือเกิดเรื่อง ไม่อยากสูญเสียทั้งสองฝ่าย มันทำให้เขาเครียดหนักในขณะที่ตัวเองนั่งอยู่ตามลำพัง ก็คิดหาวิธีที่จะออกไปข้างนอก แต่ก็ยังคิดไม่ได้ แถมทาอินยังไม่มาหาเขาอย่างที่รับปากไว้ด้วย ในขณะที่เขาคิดหาวิธีเอาตัวรอดออกไปจากที่นี่เพื่อไปเห็นทองให้ชัดๆกับตาว่าถูกจับได้จริงหรือไม่ ฟ้าดาวก็เข้ามาในห้อง ทำให้เขายิ้มออกมา นี่นาย ทาอินอยู่กับนายทั้งคืนใช่ไหม เออ จะให้บอกยังไงดีล่ะ แล้วแต่เธอจะคิดสิ ฉันรู้ว่าเมื่อคืนนี้มีคนบุกเข้ามา แล้วมาแย่งชิงคนไป และรู้อีกด้วย ว่านายอยู่กับทาอิน แล้วเมื่อคืนนี้ เขาก็ไม่ยอมไปหาฉัน จนกระทั่งตอนนี้เลย อ้าวอ้าว แล้วทำไมเธอไม่ไปหาทาอินที่เรือนล่ะ เออ คือ ฟ้าดาวอำอำอึงบอกเลยว่าเธอไม่กล้าจะไปที่นั่น ข้อแรกก็เธอก็ถูกสั่งห้ามจากมะแม่ ข้อสองก็ไม่อยากไปเห็นภาพบาดตา ได้แต่รู้ว่าทาอินพาคนที่ชอบมาอยู่ด้วย จะบอกหรือไม่บอก ทำไมเมื่อคืนเขาถึงไม่ไปหาฉัน เอ้า แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ เธอเองนี่ก็แปลกเนาะ ฉันไม่เชื่อหรอก นายต้องรู้ นายต้องยุยงให้ทาอินไม่ไปหาฉันแน่ๆ เมื่อวานนี้ทาอินยังยกอาหารมาให้นายด้วยตัวเองเลย ฉันเห็น ฉันรู้ทุกอย่าง เฮ้ย ไปดูเองก็ไม่ไป แถมมาละว่าใส่ฉันอีก เธอจะเอายังไงกันแน่เนี่ย เธอก็รู้ว่าฉันน่ะเจ็บ แล้วก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ฉันก็ถูกขังเหมือนกัน เออ รู้นะมันรู้ ถ้าทาอินไม่อยู่ที่นี่กับนาย ก็อยู่ที่เรือนนั่น นายต้องไปดูให้ฉัน ว่าทำไมเขาถึงไม่กลับไปพบฉัน เออ แล้วฉันจะออกไปได้ไง ทาอินสั่งห้ามให้ฉันออกไป เธอช่วยฉันได้ไหมล่ะ เรื่องนั้นน่ะไม่มีปัญหาหรอก ฉันช่วยนายได้ นายต้องตกลงกับฉันก่อน ว่าเมื่อพบทาอินแล้ว ต้องพาเขามาหาฉันที่เรือนให้ได้ เข้าใจไหม เออ เข้าใจ และแล้วฟ้าดาวก็ได้ตกหลุมพรางของมินมาจนได้ เขาตามเธอออกมาจากเรือน จนกระทั่งเธอต้องแยกตัวไปที่เรือนใหญ่ แต่มินมากลับมุ่งตรงมาที่ห้องใต้ดิน ถึงจะมีคนของทาอินอยู่ที่นั่นหลายคน แต่ก็ไม่มีใครขวางมินมา เพราะเข้าใจว่ามินมาได้รับอนุญาตและให้ใช้สิทธิ์เข้ามาที่นี่ อาจจะเป็นทาอินที่ไหว้วานให้มินมามาก็ได้ มินมาตรงมาที่ห้องขัง แล้วเขาก็เห็นร่างของทองกับพิสัย เขาถึงกับยกมือปิดปากเอาไว้ เพราะเห็นสภาพของสองคนนั่น มันน่าสงสารมากๆ นี่คงจะโดนไปไม่ใช่น้อย ทองที่หันมาเห็นมินมา เขายิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ก่อนที่ มินมาขยับเข้ามาใกล้ มันทำให้ทองได้แต่มองเท่านั้น โอ้ย เละเลยนะตาเฒ่า อืม มันก็พอสมควร ไม่เป็นอะไรหรอก ยังอยู่ได้อีกนาน ทองเอ่ยขึ้นทั้งๆที่ตัวเองก็เจ็บหนัก เออ ให้มันได้อย่างนี้สิตาเฒ่า ปากยังดี แสดงว่ายังอยู่ได้อีกนานจริงๆ เฮ้ย ทำไมถึงใจร้อนขนาดนี้ ฉันก็บอกแล้วว่าฉันจะหาทางช่วย แต่ตอนนี้มันยังช่วยไม่ได้ เขาพูดแล้วชำเลืองมองไปที่พิสัย พิสัยเองตอนนี้ก็ยังหลับไหลไม่ได้สติ มันทำให้มินมา ถึงกับอดสงสารชายหนุ่มไม่ได้ ชายหนุ่มที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนของลี ความรักมันทำให้คนตาบอดจริงๆ ซึ่งมินมาเองก็เข้าใจข้อนี้ดี ซึ่งเขาก็เคยเป็นอย่างนั้นมาตั้งหลายหนแล้ว เพื่อนของนายอาการหนักกว่านายอีกนะตาเฒ่า เออ ไม่เป็นไรหรอก ฉันพอมียาใส่ให้แล้ว แล้วเนี่ยกินอะไรกันหรือยัง อืม กินแล้ว น้ำนั่นไง เฮ้ย เอาละ เดี๋ยวฉันจะแอบเอาอาหารเข้ามาให้ แล้วก็รีบกินกินจ้ะ อย่าให้ทาอินเห็น เข้าใจไหม ถามจริงๆเหอะ หมอนั่นเป็นคนไม่ดี นายก็ดูเป็นคนดีนะ ทำไมถึงอยู่ด้วยกันได้ ทำไมถึง เอ้ย ตาเฒ่า ทาอินน่ะเป็นคนดี ไม่ใช่คนไม่ดี เขาเป็นเพื่อนของฉัน ฉันโตที่นี่มากับเขา ฉันรู้ดี คนดีที่ไหนจะมาแย่งแฟนคนอื่น จับแฟนของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง นายก็เหมือนกัน เห็นแก่ตัวชะมัดเลย รู้ก็ทั้งรู้ แถมยังช่วยคนชั่วนั่น จับตัวคนอื่นมาอีก เออเออ ฉันไม่ไม่ดี คนไม่ดีอย่างฉันนี่แหละ จะเอาข้าวมาให้นายกิน เงียบปากได้แล้ว มินมาเอ่ยขึ้น พร้อมกับเดินออกไปจากห้องอย่างโมโห ซึ่งเขาเองก็ไปแอบนำอาหารที่อยู่ในครัวของบ้านทาอิน และเดินกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับวางอาหารลง อ้าวกินซะ รีบกินกิน และเพื่อนของนายก็ด้วย ฉันไปละเดี๋ยวจะมีคนมาเห็น เดี๋ยวสิ อะไรอีก ทองได้แต่จ้องหน้ามินมานิ่งๆ เขาไม่กล้าเอ่ยปากถามว่ามินมาเลยว่า มินมาจะกลับมาหาเขาอีกไหม ทั้งๆที่เขาก็พูดแรงๆกับมินมา แต่มินมาก็พูดแรงกลับใส่เขาเหมือนกัน มันทำให้ทิฐิของเขาไม่สามารถพูดดีกับมินมาได้เลย หรือแม้แต่มินมาเองก็เช่นกัน เออ เดี๋ยวฉันจะแอบมาอีก พวกนายก็รีบกินกินซะ อย่าให้ใครจับได้ล่ะ แล้ว แล้วแผลเป็นไงมั่ง โอ้ย แผลแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันแทงเองฉันรู้น่ะ ไม่เจ็บเยอะหรอก นายซะอีก ดูแลตัวเองดีๆด้วย ห่วงเหรอ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ห่วง กลัวผี กลัวมาตายในห้องนี้ ฉันถูกจับมาบ่อย กลัว เข้าใจป่ะ เฮ้ย ห่วงก็ไม่ยอมรับเนาะ นี่ตาเฒ่า ปากดีนักนะ ปลุกเพื่อนนายมากินข้าวด้วย มินมาเดินออกมาจากตรงนั้น โดยท่าทางหัวฟัดหัวเหวี่ยง แต่พอรับสายตาของทอง เขาก็แอบยิ้มออกมานิดนึง ก่อนที่จะเดินขึ้นไปหาทาอินบนบ้าน มาได้ยังไง ทาอินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เหี้ยมเกรียมและไม่พอใจ ก็ ก็เมื่อคืนนี้ฉันเพิ่งรู้ว่านายเกิดเรื่อง ฟ้าดาวก็เป็นห่วง ฉันก็เลย เฮ้อ ที่แท้ นายก็ ฟ้าดาวส่งนายมาดูฉันหรือไง มันก็ใช่ แต่จริงๆแล้วฉันเป็นห่วงนาย ก็เลยฉลอกไถเธอก็เท่านั้น เฮ้ย นิสัยนี้แก้ไม่ตกเลยนะ เจ้าเล่ห์จริงนะเราเนี่ย มานั่ง เดี๋ยวก็เจ็บแผลอีก ถ้าอินเอ่ยขึ้น ถึงยังไงเขาก็ยังเป็นห่วงมินมาอยู่ดี เขานึกดีใจที่เขาสั่งขังมินมาเอาไว้ในเรือน เพราะว่าถ้ามินมาออกมาจากเรือน เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อาการบาดเจ็บของมินมา ถ้าปะทะกับผู้คนพวกนั้น มินมาอาจจะบาดเจ็บร้ายแรงก็ได้ แล้วนี่ นายเสียใจมากหรือเปล่า คุณเต๋อไปแล้ว นายเสียใจมากไหม เสียใจมันก็เสียใจแหละ แต่เจ็บใจมากกว่า มันหยามกันมาก มันพาเต๋อไปต่อหน้าต่อตาของฉัน ฉันโมโหมาก ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย นายไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ส่วนคนอื่นก็ปล่อยไปเถอะนะ ไม่ได้ อย่าบอกนะว่านายคิดจะไปจับเต๋อมาอีก ตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออก แล้ว แล้วลีอยู่ไหนล่ะ อยู่ในห้อง ตอนนี้ฉันใช้มนต์ครอบงำอยู่ ลีไม่รู้สึกตัว ฮะ อะไรนะ นายจะใช้มนต์ดำเยอะขนาดนั้นกับลีไม่ได้นะ ลีเขาอาจจะ ฉันรู้ แต่มันก็จำเป็นนี่นา ดูเหมือนลี จะรู้สึกตัวแล้ว อะไรนะ อืม เพราะไอ้นี่ไง มินมามองสร้อยพระที่อยู่ในมือทาอินที่เขาเพิ่งได้มาจากลี เพราะตอนที่เขาออกมาจากห้องใต้ดิน เขารู้สึกว่าลีแปลกๆ ลังเล และร้องไห้ และหันไปมองพิสัยบ่อยๆ เขากลัวว่าลีจะรู้สึกตัวมาซะก่อน เขาจึงร่ายมนต์ครอบงำทำให้ลีหมดสติ และเขาก็มาพบทีหลังว่าลีได้สวมสร้อยเส้นนี้อยู่ มันทำให้มนต์ที่สะกดของเขาเสื่อมลง เฮ้ย ฉันขอดูหน่อยสิ เอาไปสิ ทางที่ดี นายเอามันไปทำลายซะ เออ ได้ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้ ฉันถามจริงๆเถอะ นายเนี่ย มินมาพูดจบ เขาก็มองไปที่มือของทาอิน แล้ว แล้วข้อมือของนายหายไปไหน ข้อมือนั้นมันสำคัญมาก พระแม่บอกว่านายต้องใส่มันไว้ เออ คือฉันให้เป็นของมั่นเต๋อไปแล้ว ฮะ อะไรนะ นายจะบ้าเหรอ ของวิเศษขนาดนั้น นายให้เต๋อไปได้ยังไง ต่อให้มันสำคัญต่อฉันมากแค่ไหน ดีแค่ไหน ฉันก็สามารถให้กับคนที่ฉันรักได้ ทาอินเอ่ยขึ้น มันทำให้คนฟังอย่างมินมารู้สึกเจ็บจี๊ด เออ ดี ให้ไปเลย ให้ไปให้หมด แล้วผลสุดท้ายเป็นไง เขาก็ไปจากนายอยู่ดีแหละ คนไม่รักก็คือไม่ได้รักเข้าใจไหม ฉันว่าคำนี้ นายก็ควรเก็บเอาไว้ใช้ด้วยนะ ทาอินเอ่ยขึ้น มันทำให้มินมาถึงกับโมโห เออ ฉันน่ะมันไม่ดี ยังไงมันก็ไม่ดี พอกันทีเลย และนายก็ไปบอกคนของนายให้ออกมาจากบ้านของฉันด้วย ฉันน่ะจะพยายามไม่มายุ่งกับนายอีก มินมาเอ่ยขึ้นพร้อมกับดน ออกไปจากตรงนั้นบอกเลยว่ามันทำให้ทาอินใจหาย และมินมาเองก็เช่นกัน เขาจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพื่อให้ทาอิน ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเขา เพราะเขาจะได้ลอบเข้าไปช่วย ทองได้สะดวกสะดวก ซึ่งเขาเองไม่รู้เหมือนกันว่า สิ่งที่เขาทำลงไปมันจะผิดกับทาอินหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆ ชื่อเสียงของเกาะนี้มันก็น่ากลัวเกินไปแล้ว แล้วเขาก็ไม่อยากให้ใครมาตายที่นี่ ส่วนทางด้านเสือเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้เขาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เอียนดูแลเขาเป็นอย่างดี จับเขาพลิกซ้ายพลิกขวา สวมใส่เสื้อผ้า แถมยังอาบน้ำให้ด้วย โดยที่ไม่เคอะเขิน เสือซะอีกที่เขิน เอียนเอามากๆ เอาละเสร็จแล้ว ทาแป้งหน่อยนะ เฮ้ย ไม่ต้อง ไปทาเอง เอ๊ะ นั่งนิ่งๆสิ อย่ากระดุกกระดิกเดี๋ยวหายช้า เฮ้ย นี่เป็นห่วงหรือว่ากลัวจะไม่มีใครไปช่วยพี่ชายกันแน่ เฮ้ย จะเอาความจริงเลยไหมล่ะ ก็ข้อหลังนะสิ แต่จริงๆแล้ว ฉันก็ต้องขอบใจนาย เสือยิ้มออกมาเล็กน้อย ทั้งๆที่เขาก็ยังโมโหในคำตอบครั้งแรก เอาล่ะ สรุปแล้วจะให้ทำให้หรือว่าจะทำเอง ทำให้ก็ได้ เอียนยิ้มออกมา อย่างเจ้าเล่ห์และนั่นมันทำให้เสือเสียใจกับคำตอบของตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะเอียน หยิบหนังยางออกมาจากกระเป๋ากางเกงมัดจุกให้กับเขาทาแป้งให้กับเขาขาววอกราวกับเด็กน้อยแล้วก็นั่งขำ เอาละเดี๋ยวฉันจะไปเอาข้าวมาป้อน เอ้ย กินข้าวแล้วก็กินนมนอนใช่หรือเปล่า เอียนพยักหน้าแล้วก็ยิ้มตาแทบปิด มันทำให้เสือถอนหายใจออกมาอย่างน้อยๆถึงแม้เขา จะดูเบ้อเบ้อบ้าบ้าเหมือนคนปัญญาอ่อนแต่อย่างน้อยๆเขาก็ทำให้เอียนยิ้มออกมาได้และคลายความกังวลเรื่องของพี่ชายได้บ้างมันก็ยังดี และเอียนก็ทำตามอย่างที่เขาพูดจริงๆซึ่งเขาคิดไม่ถึงเลยว่าสิ่งที่เขาพูดไปเอียนจะทำตามทุกอย่างเอ้ากินนมแล้วก็นอนสิ ขอนั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่ง เจ็บขนาดนี้ทำไมต้องนั่งด้วยล่ะ มันจำเป็นถ้าง่วงก็ไปนอนก่อนไม่เป็นไรเรานั่งเป็นเพื่อน เอี้ยนเอ่ยพร้อมกับนั่งขัดสมาธินั่งอยู่ข้างๆเสือนั่งเป็นเพื่อนเขา แต่แล้ว ในขณะที่เสือทำสมาธิอยู่นั้น นานอยู่พอสมควร ทำให้เอียนที่นั่งอยู่ข้างๆ นั่งสมาธิ แต่ในสมาธิที่ลึกไปหน่อยนั่งสับประงก อยู่ข้างๆเสือ โดยที่เสือเองก็ได้ลืมตาหันมามองและอมยิ้มก่อนที่ตนเองจะหันไปทำสมาธิต่อ ส่วนทางด้านของแม็ก เขาดีใจมาก ที่เขาได้เต๋อกลับคืนมาเต๋อแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยแม้แต่ก้าวเดินเขาก็แทบจะอุ้ม โอ้ยไม่ต้องอุ้มหรอกจะประคองกันไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวล้ม แล้วไอ้หมอนั่นมันทำอะไรเราหรือเปล่า เปล่า แล้วแหวนล่ะแหวนไปไหน แม็ก มองหน้าแบบหาเรื่องมันทำให้เต๋อถึงกับถอนหายใจอยู่นี่ฉันเก็บเอาไว้กลัวมันหาย สวมให้หน่อยสิ เต๋อเอ่ยขึ้นยิ้มเย้มเมื่อเห็นแม็กทำท่าจะโกรธเขา อืม แม็กสวมแหวนยังอ่อนโยนอีกครั้งหนึ่ง เรามั่นกันสองรอบแล้วนะ บ้าเหรอรอบเดียวก็พอแล้วหรือเปล่า อยู่บนห้องนี่แหละไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวจะลงไปเอาข้าวมาให้ เอ้า นี่จะไม่ใจคอจะไม่ให้ฉันเดินไปไหนเลยเหรอเนี่ย ไม่ต้องหรอกอยู่นี่แหละ อีกอย่างหนึ่งถ้าลงไปข้างล่างแซมก็ต้องมาดูแลนายอีก ตอนนี้โจอาการไม่ค่อยดี มีแซมดูอยู่ เหรอ ใช่นะสิ เฮ้ย ฉันขอโทษนะที่ก่อเรื่องวุ่นวาย ทำให้ทุกคนเดือดร้อนไปหมดเลย เรื่องนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับนายเท่าทีเดียวหรอก เป็นเพราะฉันเองถ้าไม่พาตัวเรามาที่นี่ก็คงไม่เกิดเรื่อง อืม อย่าเพิ่งพูดเลย หิวจะแย่แล้วเนี่ย เมื่อเต๋อเห็นแม็กทำท่าเครียดๆเขาจึงเอ่ยขึ้น อืม เดี๋ยวขึ้นมานะ พอแม็กตักอาหารขึ้นมาบนห้อง มันทำให้ เต๋อถึงกับพูดไม่ออก เพราะอาหารที่นำมามันก็ไม่เท่าไหร่ แต่วิธีการกินนี่สิ มันแปลกมาก แต่คงไม่แปลกสำหรับคนเจ้าเล่ห์อย่างแม็กหรอก เขากินเอง แล้วก็ป้อนเต๋อ และบังคับให้เต๋อหอมแก้มเขา ถ้าเต๋อไม่ยอมกินอาหารที่เขาป้อนก็จะถูกหอมแก้มคืน มันทำให้เต๋อต้องกินอาหารที่เขาป้อน แต่เมื่อเต๋อต้องกินอาหารที่เขาป้อนต้องหอมแก้มเขา สรุปแล้วก็คือเสียทั้งขึ้นทั้งล่อง มันทำให้เต๋อถึงกับมองค้อน เอาเร็วๆสิ ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อีกสักสองคำคำก็จะหมดแล้ว เอาคำใหญ่ๆเลย ทำไมล่ะ เขินเหรอ เฮ้ย ก็ให้เลือกไง ระหว่างว่า จะหอมเองหรือว่าจะถูกหอม เออ หอมเองดีกว่า เต๋อเอ่ยขึ้น แม้จะรู้สึกอายๆ แต่เขาหอมแก้มแม็กเองจะดีกว่า ถ้าขืนให้แม็กหอมนี่ จมูกแทบจะติดเข้ามาในแก้มตัวเองเลยละมั้ง ซึ่งมันทำให้เต๋อไม่ยอมเช่นนั้นเป็นเด็ดขาด กว่าจะทานอาหารเสร็จก็ปาไปนาน มันทำให้แม็กไม่ได้อิ่มท้องแต่อย่างใด แต่อิ่มใจเป็นที่สุด และหลังจากนั้นเขาก็อุ้มเต๋อเพื่อไปอาบน้ำ บอกเลยว่าขั้นตอนนี้มันเป็นอะไรที่เต๋อพยายามขัดขืนมาตลอด แต่แล้วเขาก็ต้องยอมแม็กโดยดี เพราะเห็นสีหน้าของแม็กแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าแม็กต้องการเขาเป็นอย่างมาก เขาจึงยินยอมอาบน้ำร่วมกับแม็ก แต่มันก็ไม่ใช่แค่อาบน้ำเท่านั้น แม็กได้แสดงความรักกับเขาภายในห้องน้ำแล้วมาต่อในห้องอีก ส่วนทางด้านแซมนั้น ตอนนี้เขามองร่างของโจที่หลับสนิท โจแทบทานอาหารไม่ได้เลย มันทำให้เขารู้สึกเป็นกังวล อยากจะพาโจไปรักษาในเมืองเป็นอย่างมาก เขาควรทำอย่างไรดี แต่สิ่งที่เสือพูดกับเขานั้น มันดูทะแม่งและแปลกๆ ราวกับว่าโจจะเป็นอะไรไป มันทำให้เขาเริ่มใจไม่ดี ล้มตัวลงนอนข้างๆโจ และค่อยๆดึงร่างมากอด โดยที่โจหลับไหลไม่ทันรู้ตัว บอกเลยว่าเขาอยากทำอย่างนี้มานานแล้ว นานมากๆ และสิ่งที่เขาทำมันก็มาจากก้นบึ้งของหัวใจ